สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายๆสไตล์หยงหยี มีน้องขอหมูส้มมาค่ะ นี่จัดให้เลยนะคะ มาดูวัตถุดิบกันก่อนเลย มีเนื้อหมูนะคะ เป็นเนื้อหมูติดมันหน่อยนะคะ แล้วก็3ชั้นหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ มีกระเทียมนะคะ ไปตำข้าวนะคะ เป็นข้าวเย็นนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่กระเทียมลงไปก่อนค่ะ ทีนี้ก็ตามด้วยเกลือนะคะ ใส่ช้อนเดียวพอนะคะ เดี๋ยวมันเค็ม แล้วก็ข้าวค่ะ ข้าวที่เราหุงไว้แต่เป็นข้าวเย็นนะคะ ทีนี้ก็ คลุกเคล้าขยำให้เข้ากันค่ะ นี่พอเราคลุกเคล้านะคะขยำขยำมันอย่างนี้ให้เข้ากันนะคะ ขยำประมาณ5นาทีเลยค่ะ ให้มัน จะได้ซึมเข้ากันหน่อยนะคะ เครื่องมันเนี่ย ทีนี้เราก็จะไปยัดใส่ถุงกันนะคะ ใครไม่อยากใส่ถุงก็หากล่องที่มันอากาศไม่เข้านะคะ ปิดดีๆค่ะ ใส่กล่องก็ได้ค่ะ นี้ก็ไล่อากาศออกไปหมดนะคะ นี่ ไล่อากาศอย่างนี้ อย่าให้อากาศมันเข้า กดให้มันแน่นๆนะคะนี่ กดลงไปให้มันแน่นประมาณนี้ นี่ก็เอาหนังยางรัดให้แน่นๆเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะทิ้งไว้3วันนะคะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ เอาไว้ข้างนอก เดี๋ยวอีก3วันเรากลับมาดูกันค่ะ ผ่านไปแล้ว3วันนะคะ นี่เรามาดูหมูเรา แกะดูเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทอดกันนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใส่หมูของเราลงไป ทอดไฟกลางๆนะคะ ทอดจนกว่าหมูจะสุกนะคะ พอหมูสุกแล้วกลับมาดูอีกครั้งค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้หมูของเราก็สุกเหลืองดีแล้ว เดี๋ยวเราไปตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วไปชิมกันค่ะ
มา ส้มนะครับส้มต่อนหมู นะเอาสักชิ้นนี่ ร้อน <laughs> หมูเปรี้ยวนะครับ กำลังอร่อย รสชาติเหมือน แหนมซี่โครงนะครับแต่ว่าเป็นเนื้อล้วนๆเลยกระเทียม พริกอีกสักหน่อยดีไหมเนี่ย นี่ เม็ดนี้เผ็ด แจ่มเลยนะครับเมนูกับแกล้มชั้นเลิศอีกแล้วนะครับผม ยับ สุดยอด ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบายเย่